ก็เจริญพรอุบาสกอุบาสิกาทุกท่านความรุนแรงไม่ใช่ทางออกของปัญหานะโยมนะ ใครที่กำลังจะเกิดความรุนแรงเหล่านี้ขึ้นในการแก้ปัญหาแล้วก็อย่าเป็นเด็ดขาดเพราะมันมีแต่เสียกับเสีย เสียทั้งชีวิตเสียทั้งน้ำตาเสียทั้งเงินตรา เสียทุกอย่างไปหมดเสียอนาคตไปหมดเราจะไปทำอย่างนั้นทำไม คิดให้ดีๆคิดให้ยาวๆ คิดกลับไปกลับมา คิดถึงภาพของครอบครัวคิดถึงภาพของพ่อภาพของแม่ ภาพของคนที่เรารักภาพของคนที่อยู่ข้างหลังเรา ว่าจะเป็นอย่างไรถ้าเรานั้นได้แสดงความรุนแรงออกไป มันไม่ได้เป็นผลดีใดๆทั้งสิ้นจงอดทนอดทนอดทนแล้วเดินออกจากสภาวะความรุนแรงให้ไวที่สุด อย่าได้เป็นผู้เริ่มและอย่าได้เป็นผู้ก่อใดๆทั้งสิ้น ออกมาจากสิ่งนั้นให้ไวที่สุดจะได้ไม่สูญเสียคิดดีๆนะ เมื่อคิดดีๆแล้วถ้าเหตุการณ์ใดๆก็แล้วแต่เนี่ยที่มันยอมได้ยอมไปเลยนะ เสียน้อยดีกว่าเสียมากเสียมากที่สุดคืออะไรเสียชีวิตอย่าไปทำอย่างนั้นยอมแพ้อะไรได้ยอมไปเลย มันไม่มีเสียศักดิ์ศรีใดๆทั้งนั้นมันมีแต่ยอมเพื่อที่จะได้รักษาชีวิต รักษาคนในครอบครัวนะแล้วนึกถึงอนาคตไว้นะว่าอนาคตเนี่ยเราจะได้เก็บชีวิตเราไว้ เพื่อที่จะได้สร้างประโยชน์ต่อไปนะประโยชน์ต่อตนเองประโยชน์ต่อครอบครัวประโยชน์ต่อสังคมต่อไป คิดให้มันดีๆรักษาไว้ยอมแพ้ไว้บางอย่างที่มันยอมไม่ยอมไปเลยอย่าให้มันเกิดเหตุที่มันเลวร้ายกว่าเดิมนะ แล้วที่สำคัญนะความรุนแรงเนี่ยที่มันเกิดขึ้นจากบุคคลใดๆก็ตามเนี่ยมันเกิดจากความอ่อนแอของบุคคลนั้นๆ เพราะมันไม่สามารถที่จะควบคุมใจได้ใจไม่เข้มแข็ง ใจอ่อนแอ คล้อยไปตามสิ่งที่มันหลอกล่อให้เรานั้นโมโหโกรธ เพราะใจบางครั้งเป็นผู้คาดหวังมากแล้วก็ผิดหวังมากใจเป็นผู้ที่โมโหมากโกรธมากใจมันไม่มีที่ยึดใจมันไม่มีความตั้งมั่นดังนั้นจึงจำเป็นจะต้องฝึกใจ การฝึกใจเป็นสิ่งที่จำเป็นจะสร้างความสงบสันติในใจเป็นอันดับแรกเป็นหลักยึดในใจเมื่อใจมีหลักยึด แน่วแน่อะไรที่มันมาหลอกล่อให้เราต้องโกรธต้องโมโหมันจะไม่คล้อยตามเป็นเด็ดขาด เพราะมันมีจุดยืนที่จะตั้งมั่นไว้ดีๆจำเป็นอย่างมากในการที่เราจะได้ฝึกสมาธิฝึกสมาธิเกิดความสงบสันติในใจ เกิดสติ เกิดปัญญาสอนตัวเราได้ดียิ่งขึ้น ให้ระลึกไว้อยู่เสมอว่าความรุนแรงไม่ใช่การแก้ปัญหานะไม่ใช่ทางออกของปัญหาใดๆทั้งสิ้น ดังนั้นจงคิดให้ดีๆคิดกลับไปกลับมาดีๆนึกถึงภาพคนข้างหลังของเราจะรู้สึกอย่างไรจะเสียใจอย่างไรในสิ่งที่เราทำนะ อะไรที่มันยอมได้ยอมไปเลยเพื่อที่จะได้รักษาชีวิตของเราไว้ และจงอย่าเป็นผู้ที่มีใจที่อ่อนแอคล้อยตามไปทุกสิ่งทุกอย่างที่หลอกล่อให้เรานั้นจะต้องใช้ความรุนแรง แต่จงสร้างสันติขึ้นมาในใจจากการฝึกใจจากการทำสมาธิจะเป็นประโยชน์ต่อชีวิตของเราและคนรอบตัวของเราเป็นอย่างมากเพราะสมาธิจะสร้างสันติสุขในใจให้เกิดขึ้นได้สมาธิทำทุกวันดีทุกวันขอเจริญพร